น้องมาตามพี่ทุกงานเลยนะ ชอบมากชอบมาก ต้องเรียนใช่ไหม ลาออกเลยใช่ไหม เอาละละ ล้อเล่นนะล้อเล่นเดี๋ยวทำตามเดี๋ยวแม่จะมาตีเอา โอเค เอาผมก็ผ่านไปสองเพลงแล้วนะฮะ อยากจะบอกอีกทีนึงครับผมสำหรับใครที่ ใช้จ่ายในศูนย์การค้าเซ็นทรัลนะครับผม มีอะไรนะเขาเรียกสลิปนะครับผมห้าร้อยบาทนะฮะออกใบเสร็จถูกใบเสร็จ พอถูกแล้วห้าร้อยบาทนะครับผมสามารถแลกของสัมมนาคุณได้เลยอ่า ห้าร้อยแล้วยังได้ของฟรีนะครับไม่มีที่ไหนในโลกแล้ว เป๊ะเวอร์นะฮะ เต้นไมเคิลแจ็คสัน ว้าย อย่าดูเลยเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเป็นลำครก <laughs> โอเคก็สำหรับเพลงสุดท้ายนะฮะ เลือกมาเพื่อทุกคนเลย นะ ปกติจะเป็นซิงเกิลของไบร์ทใช่ไหมวันนี้ไม่เอานะครับเป็นพิเศษ พิเศษไหม เฮ้ยทำไมทำอย่างนั้นล่ะพูดงี้ได้ไงอ่ะ เพลงนี้เลยฮะ เชื่อฉันนะครับ ผิดเพลงนะฮะไม่ใช่ โอ้ เล่นงงเลยเมื่อกี้ อะไรนะสงสัยต้องอย่าเพิ่ง say no อีก เดี๋ยวรอก่อน อย่าเพิ่ง say no โอเคโอเค ผิดพลาดเล็กน้อยนะครับผมก็เพลงต่อไปนะฮะเป็นซิงเกิลแรกของไบรท์ เพลงนี้ครับผมอย่าเพิ่ง say no นะฮะลองฟังกันดูครับผม